ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat ครับผมกับเกม Destiny Girl ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางเวลาเราไปเจอทางตันนะครับผมนะซึ่งแน่นอนว่าปัญหาตรงส่วนนี้เนี่ยน่าจะเป็นกับผู้เล่นทุกคนเลยนะครับผมนะเพราะว่าพอตีไปสักพักหนึ่งปุ๊บเนี่ยอู้เจอด่านยากแล้วผ่านไม่ได้นะครับผมนะพอผ่านไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเราจะทำยังไงครับผมนะที่เราจะสามารถผ่านด่านพวกนั้นได้ครับผมแน่นอนครับผมไม่ยากเติมตังอัดตังครับผมคือทางเลือกที่ถูกต้องใช่ครับผมมันคือทางเลือกที่ถูกต้องเลยครับแต่แน่นอนครับผมว่าเราก็สามารถมีหนทางอื่นเหมือนกันนะเวลาเราไปเจอด่านที่เราไม่สามารถจะผ่านได้ครับผมนะเอาแบบพื้นฐานกันก่อนเลยดีกว่านะผมนะอย่างแรกเลยครับผมก็คือการ up level ตัวละครนะผมนะแน่นอนว่าการ up level ตัวละครเนี่ยคือทางเลือกที่ดีครับผมนะแต่ว่าการจะอัพพวกนี้มันจะใช้ทรัพยากรที่เปลืองมากโดยเฉพาะไอ้หินทองนะครับผมนะโดยเฉพาะทองครับผมในการอัพตัวส่วนนี้เนี่ยคือต้องบอกเลยนะว่าหลังๆนี่ขาดแคลนมากๆเลยนะครับผมนะมานาเขียวเนี่ยโอเคครับผมนะอาจจะหายากในช่วงต้นแต่พอเขาไปพัฒนาตัวละครขั้นสูงขึ้นไปครับผมกลายเป็นว่าเราจะมีปัญหาในเรื่องของอ่ะมานาหินทองเลยนะครับส่วนเงินนะครับผมนะเงินเนี่ยถามว่าขาดแคลนไหมแน่นอนครับผมขาดแคลนแน่นอนถ้าเกิดเราตีบวกอาวุธนะครับนะซึ่งแน่นอนว่าตัวละครที่เราจะใช้ลุยนะครับผมนะพวกตัวละครใช้ลุยเนี่ยยังไงยังไงเราก็ต้องอัพอาวุธอัพของขึ้นมานะครับผมนะเพื่อที่เราจะสามารถอยู่รอดได้นะครับผมนะตัวละครตัวไหนครับผมที่ใช้ลงลงขึ้นมานะครับผมนะแนะนำตีบวกของไว้นะครับผมนะเป็นอะไรที่ช่วยได้เยอะเลยนะครับโดยเฉพาะตัวละครที่เป็นตัว main นะครับผมนะพวกถ้าเกิดใครเล่นธาตุลมก็แนะนำตัวของออกตาเวียนนะครับผมนะก็ไปดูซิว่าเฮ้ยมันมีของอันไหนบ้างที่เหมาะสมกับออกตานะครับผมแล้วก็ตีบวกขึ้นมานะครับเพื่อช่วยได้เยอะเลยนะในส่วนของการทำให้ตัวละครของเราอยู่รอดและก็สร้าง damage ความเสียหายได้นะครับผมนะทุกอย่างเลยครับผมนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆนะครับผมนะรวมถึงตรายศนะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของ rune นะครับผมนะก็มีเหมือนกันนะครับผมก็ไปหามาใส่เพิ่มนะครับเพื่อที่เราจะสามารถอยู่ได้ยานขึ้น แล้วก็พลังโจมตีสูงขึ้นนะครับผมนะอันนี้ก็คือแนวทางที่หนึ่งนะครับผมนะก็คือตีวงตีบวกอาวุธอัพอัพเลเวลใส่โครงใส่ของนะครับผมอันนี้ก็เป็นพื้นฐานเลยนะต่อไปครับผมนะก็คือการเลือกใช้ตัวละคร hunter ที่เหมาะสมนะครับผมนะในส่วนของการตีด่านแต่ละด่าน ให้เราดูครับผมนะว่าเฮ้ยศัตรูมันเล่นยังไงมันใช้เขาใช้ตัวละครอะไรนะครับผมนะจากนั้นเนี่ยเราก็เอาตัวละครแก้ทางไปนะครับผมนะอย่างเช่นใครติดด่าน สิบขีดสี่สิบ ใช่ไหมที่เป็นอ่าน้ำแข็งนะครับผมนะก็แน่นอนครับผมก็จะมีตัวรักษาสถานะครับผมอย่างเช่นตัวของวัวโตนะครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของเฮเลนนะครับผมนะเพื่อมารักษาสถานะนะครับผมนะบางคนบอกพี่ครับผมไม่มีวัวโตไม่มีเฮเลนทำยังไงครับผมนะก็แน่นอนครับผมก็อาจจะต้องเอาสถานะมึนงงนะครับผมนะเอามาหยุดไม่ให้มันแช่แข็งเรานะครับผมนะก็อาจจะมีในส่วนของตัวฮันนิบาลนะครับผมนะติดสถานะมึนงง หรือไม่ก็ตัวของโรบินฮูดนะครับผมนะเพื่อมาหมุนเกลียวครับผมปิดผนึกฝ่ายตรงข้ามนะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ อ่า ก็อันนี้ก็ต้องดูครับผมว่าเรามีตัวละครอะไรบ้างครับผมการเลือกใช้ hunter ที่เหมาะสมนะครับผมเพื่อใช้ในการผ่านด่านนะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่สำคัญนะครับอ่ะมาดูหน่อยดีกว่านะครับอย่างเช่นอ่ะผมจะตี บอส raid นะครับผมนะบอส clan นะครับผมนะทีนี้ปุ๊บจะทำยังไงนะครับก็หลักๆก็มาดูเอานะครับผมเนี่ยก็มาดูเอานี่ครับ อันนี้คือทีมที่ผมใช้นะครับผมนะก็จะมีตัวของฮานิบาลนะครับผมนะไส้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวนะครับผมนะก็เรียกว่าเป็นทีมตี raid บอสทั่วไปเลยนะครับบอสตัวนี้เนี่ยก็ยิ่งอยู่นานก็ยิ่งจะโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบอสเนี่ยเขาจะ buff เพิ่มพลังโจมตีตัวเองทุก turn เห็นไหมครับผมเขามันจะมีสัญลักษณ์ buff อยู่ใช่ไหม เห็นไหมครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีตัวคอยล้างสถานะครับผมเป็นอะไรที่ดีใช่ไหมเนี่ยครับผมเนี่ยผมก็มีไต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวนะครับผมนะมาล้างสถานะนะครับผมนะ ทีนี้ทำให้ทีมของผมเนี่ยไม่รับ damage มากเกินไปนะครับผมนะพอไม่รับ damage มากเกินไปปุ๊บผมก็สามารถจะยื้ออยู่นานๆได้พอยื้ออยู่นานๆได้ครับผมนะก็แน่นอนครับผมว่าเราก็สามารถสร้าง damage ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตรงส่วนนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับผมในส่วนของไต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวครับผมนะเอามาล้างสถานะ buff เพิ่มพลังโจมตีบอสนะครับเห็นไหม อ่ามาปุ๊บนะครับผมนะเดี๋ยวสักพักนึงก็หายแล้วครับผมพอไต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวอัดนะครับ ตอนนี้บวกสามใช่ไหมปุ๊บนะครับผมอัดเรียบร้อยสถานะหายเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมทีนี้บอสอัดมาปุ๊บเนี่ยก็ทีมผมก็ไม่โดน damage มากเกินไปนะครับแถมไต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวก็ยังอยู่ในสนาม buff คอยเพิ่มโจมตีให้กับทีมผมไปเรื่อยๆนะครับ อ่านะครับผมนะ ทีนี้มันก็เกิด loop วนไปเรื่อยๆครับผมนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลครับผมนะการศึกษานะครับผมรูปแบบการโจมตีของบอสนะครับผมมันจะส่งผลในส่วนของการเลือกใช้ตัว hunter ที่เหมาะสมด้วยนะครับ นะตรงส่วนนี้เคยพูดถึงในส่วนของตัวละครในสายของ PVP PVE นะครับผมนะการเลือกใช้ hunter ที่เหมาะสมในการลงงานในการลุยด่านอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมนะต่อไปครับผมก็คือในเรื่องของการจัดตำแหน่งนะครับผมหรือการเอาตัวรอดในการผ่านด่านทั่วไปนะครับผมนะแน่นอนว่าเมื่อกี้พูดถึง raid boss ไปแล้วต่อไปครับผมก็เป็นในส่วนของด่านทั่วไปนะครับผมนะเวลาหลายๆคนลุยดงลุยด่านประเภทนี้ครับผมนะแล้วสู้ไม่ไหวนะครับผมทำยังไงถึงจะสู้ได้นะครับผมนะการเลือกจัดตำแหน่งนะครับผมนะการเลือกจัดตำแหน่งจัดธงจัดทัพนะครับผมนะมันจะส่งผลนะครับผมต่อการเอาชนะค่อนข้างจะสำคัญอย่างมากเลยนะครับและเข้าใจด้วยนะว่าพยายามศึกษาทีมฝ่ายตรงข้ามว่าทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเล่นจัดทีมยังไงนะครับผมนะและเราก็จัดทัพครับผมเพื่อแก้ทางหรือหนีในส่วนของ damage หรือความโหดของจุดเด่นของทัพนั้นๆไปนะครับผมนะเพื่อเข้าใจนะครับผมนะอย่างเช่นตัวของมูซาชิเนี่ยอ่ะเขาหลบเก่งใช่ไหมครับผมนะแอลิสครับผมก็จะเป็นในส่วนของแทงให้กับปาร์ตี้นะครับผมนะตัวของจูล่งนะครับผมนะก็จะเป็นพวกสายเกี่ยวกับอ่าสัญลักษณ์ล้างแค้นนะครับผมนะมันก็จะเป็นในส่วนของการลดเกราะนะครับผมนะคือไปตีกับน้องเขาปุ๊บเนี่ยเกราะตัวเราก็จะบางลงเรื่อยๆครับผมและก็มีตัวของอ่าไทสูจู้ครับผมนะเป็นตัวปิดเกมนะครับผมนะทำ damage target เดี่ยวที่รุนแรงนะครับอ่าทีนี้เราก็พยายามศึกษาเอานะครับผมนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในส่วนของการลงด่านที่ผมไป ผ่านมากันละกันนะครับผมนะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แบบไม่ผ่านสักทีครับผมนะแล้วก็การจัดทัพเพื่อศึกษาต่างๆครับผมนะแล้วก็ลุยขึ้นมาแล้วก็ผ่านได้แค่นี้ครับผมนะแน่นอนว่ามันจะมีผลในเรื่องของการใช้ในเรื่องของการสุ่มหรือการใช้ดวงในการผ่านด่านด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยพยายามจัดดูแล้วก็ทีมดูสังเกตดูว่าทีมที่เราใช้อยู่ตรงเส้นนี้ไหวไหมนะครับผมนะแล้วก็เอาตัวรอดขึ้นมานะครับแน่นอนว่าการที่มีตัวละครดาวเยอะเนี่ยมันก็ช่วยเราผ่านได้ง่ายขึ้นแน่นอนแต่บางครั้งเนี่ยตัวละครดาวศูนย์เนี่ยก็อาจจะพอแบกทีมได้ถึงระดับหนึ่งเลยครับอ่ะโอเคว่าแล้วก็เราไปดูกันหน่อยดีกว่านะครับ อย่างแรกครับผมนะสิ่งแรกที่เราควรจะต้องดูครับผมนะแน่นอนว่าพลังอ่ะเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับผมนะเพราะว่าด่านเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็สู้มาปุ๊บเนี่ยศัตรูจะมีพลังมากกว่าเราเสมอนะครับผมนะร้อยทั้งร้อยเลยนะครับผมนะ พอได้ไปสักพักนึงครับผมนะพลังโจมตีจะมากกว่าเราเยอะกว่าเกือบจะ เท่าตัวเลยก็ได้ครับผมนะบางคนนี่ก็แทบจะสองเท่าแล้วนะครับอ่ะจากนั้นเนี่ยมาดูกันดีกว่าครับผมว่าถ้าเกิดเราสู้ไปแล้วเป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมนะก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่าเราแพ้นะครับผมนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องดูครับผมนะก็คืออย่างแรกเลยนะครับผมนะก็คือในเรื่องของ damage นะครับผมนะความจริงต้องดูในเรื่องของ pattern ด้วยนะครับผมนะใครเป็นคนทำ damage ได้หนักที่สุดนะครับผมนะซึ่งแน่นอนว่าในเนี้ยสังเกตเลยว่ามันจะมีสองตัวละครครับผมที่ฝ่ายตรงข้ามทำ damage หนักๆให้กับเราได้ก็คือตัวของออกตากับตัวของเมอร์ลินสองตัวนะครับผมนะเป็นสาย damage นะครับผมนะและเราที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับผมนะเราเล่นแท้งเป็นธาตุดินนะครับผมนะฝ่ายตรงข้ามเป็นออกตาครับผมมันสี่ดาวนะครับผมนะสี่ดาวเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผมนะสี่ดาวเลเวลสองร้อยสิบห้าแล้วก็สร้างความเสียหายกับเราได้สูงมากครับผมนะ ดังนั้นเนี่ยตัวของผมเนี่ยก็คือทน damage ไม่ไหวแล้วก็โดนเจือนตายนะครับผมหนึ่งอย่างแล้วนะครับ นะส่วนฝั่งเราเนี่ยก็มีตัว damage หลักๆของเราก็คือตัวของออตตาเวียนครับผมนะเป็นตัว main damage ของผมเลยก็ว่าได้ครับผมนะซึ่งก็เป็นตัวที่สร้างความเสียหายกับฝ่ายตรงข้ามได้เยอะที่สุดแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ก็ พอเราคำนวณเสร็จปุ๊บนะครับผมนะโอเคเราแพ้อะไรบ้าง เราอย่างแรกครับผมนะเราแทงยืนตัวเดียวนะครับผมนะก็คือตัวของธาตุดินนะครับผมนะแล้วเราโดนตัวใครตายครับผมตัวนี้ฮันนิบาลโดนใครเจือนโดนออกตาเวียนเจือนนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงบ้างครับผมนะก็อาจจะได้หลายอย่างครับผมนะอาจจะสลับตำแหน่งครับผมนะให้ตัวของวัวโตมารับหน้าที่ก็ได้ครับผมหรือไม่ก็แบ่งเป็นสองแท้งนะครับผมนะก็อาจจะเป็นในส่วนของวัวโตหรือฮานิบาลสองตัวนี้ก็ได้นะครับผมนะทีนี้ก็จะมีคนคอยช่วยรับ damage แล้วก็ไปสุ่มเสี่ยงโชคเอานะครับและที่เหลือครับผมนะก็คือ หากเราสามารถให้ตัวของออกตาของเรารอดได้ครับผมนะก็สามารถจะสร้าง damage ความเสียหายได้อย่างต่อเนื่องขึ้นไปทีหนึ่งนะครับทีนี้ก็มาลองดูนะครับ ดาวินชีกับเชคสเปียร์ปั้นให้สุดเลยได้ไหมครับผมดาวินชีปั้นสุดได้นะแต่เชคสเปียร์ตรงส่วนนี้ถ้าโชคไม่วาสนาดีจริงก็ไม่ต้องปั้นก็ได้นะครับ อ่ะ อ่ะโอเค ก็เมื่อกี้ก็เห็นแล้วครับผมนะจะเอาตัวไหนขึ้นมาก็ไปสวรรค์ทั้งคู่นะครับผมย้ำเลยนะเอาตัวไหนไปมาขึ้นสวรรค์ทั้งคู่งั้นเราก็แก้แผนใหม่ครับผมนะ ก็ในเมื่อจัดยังไงก็ตามมันก็เอาเราตายหมดเลยนะผมนะก็แก้โดยวิธีการเปลี่ยน แล้วก็เอาสุดยอดตัวละครที่โคตรเทพครับผมเอามาใช้แทน มึงตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ตายแน่นอนเราโดนตัวของอา ออตาเวียนเจือนอยู่แล้วครับผมนะก็จัดไปเลยครับผมเอา damage มานะครับผมยังไงก็สละอยู่แล้วนะครับผมนะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อ่าเรียบร้อย ออกตาตายไปแล้วนะครับ มึนไหมไม่มึนว่ะโอ้โห เมอร์ลินแม่งแรงจริงเว้ย อ่าโอเค อ่าโอเคนะครับ ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรนะน่าจะจบแล้วล่ะครับนะที่เหลือเราก็ค่อยๆตีไปเรื่อยๆครับอ่าตัวเช็คเปียร์แม่งหนากว่าที่คิดเหมือนกันนะ แต่โอเคค่อยๆสองตัวค่อยๆช่วยตีไปก็น่าจะจบแล้วนะครับผมส่วนนี้นะ เพราะเชคสเปียร์มันไม่มีฮิวตัวเองครับผมนะ มีป้องกันนะครับผม เราก็ค่อยๆตีไปเรื่อยๆก็น่าจะลุยไหวแล้วนะครับ ที่เหลือก็กลัวเวลาไม่จะหมดนะครับ เวลาจะทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย กลัวแล้วนะเนี่ยกลัวเวลาไม่ทัน จะทันไหมครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบโอ้โหพอดี อุ้ยเกือบไม่ผ่าน <laughs> โอเคนะครับผมนะก็อย่างที่เราเห็นนะครับผมนะวิธีการจะผ่านนะครับผมนะเราก็แค่ดูฝ่ายตรงข้ามนะครับผมว่ามันจัดทีมยังไงนะครับผมแล้วก็เราก็สลับตำแหน่งครับผมแล้วก็เปลี่ยนตัวละครนะครับผมนะก็สามารถจะผ่านได้นะครับ อ่ะกลับมาไม่ผ่านอีกแล้วนะครับผมนะก็ต้องมารอลุ้นอีกรอบนึงทีนี้ตูแพ้เพราะอะไรกัน ว่าแพ้เพราะไอ้นี่แน่นอนเนี่ยไอ้นี่ไอ้เนี่ยคืออ่ะเพิ่มเติมนิดนึงครับผมนะทามาโมะนะครับผมนะจะเป็นตัวที่โจมตีแนวหลังนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีตัวละครที่อยู่แนวหลังเยอะนะครับผมนะก็ส่งผลเสียตามแน่นอนครับแล้วก็แน่นอนครับผมตัวของอ่า ชื่อมันชื่ออะไรนะเบงเค ลานสล็อตลานสล็อตเป็นตัวตีแนวหน้านะครับผมนะตัว damage ตีติดไฟแนวหน้านะครับผมนะทีนี้ถ้าเกิดเจออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเอา แท้งมาไว้ข้างหลัง อ่ะโอเค แล้วก็ไฟ อ่าโอเค เชียร์โรบินฮูดตายละ โอเค รักษาไปครับ โอเคทามาโมตายแล้วคำสาปไม่มีละ เหลือแค่เมอร์ลินเท่านั้น เมอร์ลินที่ไม่มีเผาไหม้จะกลัวอะไรครับ <laughs> เรียบร้อย อ่ะก็ เป็นดูแนวทางนะครับผมนะตรงส่วนนี้นะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมนะอันนี้ก็คือแนวทางนะครับผมนะถ้าเกิดเราไปเจอด่านที่เราตันขึ้นมานะครับผมนะผ่านไม่ได้ครับผมนะก็ลองดูเอานะครับผมนะเทคนิคนี้สามารถใช้ได้ทุกด่านนะครับผมนะรู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับผมนะและก็แน่นอนครับผมนะการเติมเงินเติมดาวก็เป็นทางเลือกที่สบายเหมือนกันนะครับผมนะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นหลายๆท่านเลยนะครับผมนะพยายามศึกษานะครับผมนะดูว่าเราแพ้เพราะอะไรนะครับผมนะแน่นอนการกด skip แบบมันก็ช่วยอะไรได้ง่ายครับผมนะแต่ก่อนจะกด skip เราควรจะเช็คดูว่าอะไรคือสาเหตุที่เราแพ้นะครับผมนะจากนั้นก็ลองค่อยๆแก้ดูนะครับผมนะว่าเราสามารถจะแก้ทีมได้ไหมถ้าแก้ทีมไม่ไหวจริงๆนะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าก็พักนะครับผมนะเพราะว่ามันคือสุดของเราแล้วนะครับผมนะจากนั้นเนี่ยค่อยกลับมาจับทับแก้ทางอีกทีหนึ่งครับผมนะแค่นี้ก็สามารถจะสนุกครับผมกับตัวของเกมอ่า Destiny Girl ได้อย่างต่อเนื่องแล้วนะครับวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ